ตรงนี้อยู่ไหนนะ สมุทร
วัดบัวโรย
อยู่แถววัดบัวโรยนะฮะเป็นบ่อ
แถวนี้บางพีใช่ไหมครับพี่
บางเสาธง
บางเสาธง
ตรงนี้บางเสาธงนะโอ้โหปรากฏขึ้นตัวเบิ่มเลย นะก็วันนี้เรามากับน้ำมดนะฮะแล้วก็พี่โจนะฮะ น้องชายพี่จอมบอบูนั่นเองบอบูแอบหนีไปเที่ยวหรือเปล่า
ยังไม่ตื่น
<laughs> นั่นก็พี่ยานนะครับแล้วก็พี่ปอนะฮะวันนี้ก็อยู่กันที่บ่อแถว บางเสาธงนะครับก็ เป็นบ่อตกปลา
ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่บ่อตกปลาดิบ่อเลี้ยงเนี่ยแต่เราขอเขาตกนะฮะเรา ก็
เลี้ยงปลาเบญจพรรณ
เป็นบ่อเลี้ยงปลาเบญจพรรณนะมีปลากดคังมีปลา ช่อนปลาอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าวันนี้จะเป็นไงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้ตกปลามาประมาณ เดือนกว่า เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง วันนี้ที่บางเสาธงนะครับกับภารกิจตามล่าหาปลาล่าเหยื่อก็คือปลาช่อนปลาบูไอ้ขาวแล้วก็ปลากดคังนะครับ ช้านี่ <laughs> พี่ set up camp อยู่ไง ใส่สามทางไหม <laughs> ไปทางสามทางเอาแล้วนะฮะ อาวุธลับไม้ตายนี่คือหนึ่งในอาวุธตกปลาหนึ่งในอุปกรณ์ตกปลาของทีมเรานะฮะหมวกกันน็อก
ไม่ได้เลยครับ ทีมเคิม
ต้องบอกก่อนนะครับว่าบ่อนี้ผมคงไม่สามารถแชร์ location ให้ได้นะครับเนื่องจากเป็นบ่อที่เราไปขออนุญาตตกนะครับโดยเป็น connection ของอาจารย์มดนั่นเองนะฮะต้องขออภัยนาๆด้วยที่ไม่สามารถแชร์ location ให้ได้นะครับ และแน่นอนครับที่พลาดไม่ได้นะฮะกับการต้องบอกว่าเราใช้เซตอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับก็ Red Japan Gladiator นะครับ64 คันโปรดของผมนะฮะกับ steez SV TW ปี 2024 สาย PE เพียงแค่ 1.2 นะครับเหยื่อที่ใช้ตอนนี้วันนี้ก็มีหลายตัวนะจริงๆแล้วหลักๆก็จะมีกบยางของน้ำมิ้นนะครับสาระลัวนะฮะไปซื้อกันได้ นะครับในช่วงเช้า
ไม่โดนนะฮะ
แล้วก็ ใช้หัวจิกนะครับกับปลายางของ Riptroy นั่นเองนะฮะก็เป็นปลายางที่ผมมั่นใจนะครับก็ไปหาซื้อก็ได้อีกเหมือนกันนะฮะซองละประมาณ60 บาทถูกมากใช้ดีนะครับ
ปลาช่อนนะฮะปลาช่อน วันนี้ target หลักก็คือไอช่อนนะเนื่องจากว่า
ที่เห็นอยู่นี้นะจริงๆแล้วเดินมาพักใหญ่แล้วนะครับไม่ได้ปลานะฮะคนอื่นเขาได้กันขึ้นเอาขึ้นเอานะผมไม่ได้นะวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับก็เลยเดินวนมาด้านข้างนะฮะซึ่งเป็นจุดที่ ยังไม่ค่อยมีคนเดินมานะเราก็เห็นปลามันขึ้นยุบยับยุบยับนะตรงนี้นะบริเวณที่ผมตีอยู่นี่แหละครับ ก็ลองดูฮะว่าเผื่อจะได้ปลาบ้างนะฮะก็เลยเปลี่ยนเป็นปลายางเรียบร้อยอย่างที่บอกนะครับก็ทุกครั้งที่เราใช้เหยื่ออะไรสักพักหนึ่งแล้วมันไม่กัดนะฮะเราคงต้องเปลี่ยนนะครับก็เป็นอีกทริคหนึ่งที่น้าๆหลายๆคนใช้นะสำหรับมือใหม่ใครที่เข้ามาดูก็ลองเอาไปใช้กันได้
โอ้กัดนะฮะ ผมพลาดเอง
ตรงนี้นะฮะจริงๆถ้าย้อนดูในคลิปนะจะเห็นจังหวะที่คันเบ็ดมันกระตุกนิดนึงนะครับคือปลามันกัดแหละแต่ผมไม่มั่นใจผมคิดว่ามันติดต่อหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างนะฮะแล้วก็ลักษณะเหมือนปลามันว่ายเข้าฝั่งมันย้อนกลับเข้ามาด้วยนะครับเราก็เลยไม่ได้วัดแต่พอสักพักนึงรู้สึกว่า
ดูนะนี่ มาหนึ่งตัวครับ ยังไม่โดดนะครับ
เฮ้ยมันเหมือนจะมีแรงดึงมีแรงต้านนิดนึงก็ลองวัดดูนะครับก็กลายเป็นว่าหลุดนะฮะก็พลาดเองนะครับกับการที่ไม่ได้ตกปลานานก็เซนเราก็อาจจะตกลงนิดหน่อย
โอ้โห เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับ ไม่ผมพลาดไปหลายตัวแล้วนะ
ด้วยความที่ผมชอบซักผ้านะครับผมก็เลยขยี้ตรงนี้เมามันเลยนะครับเพราะว่าเราจริงๆแล้วไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วคือเห็นฟองเหมือนปลาช่อนกัดอยู่ใต้น้ำตลอดเวลานะเป็นฟองขึ้นมาเราก็เลยมั่นใจว่าตรงนี้มันต้องมีปลาแน่นอนนะครับก็ตีขยี้ขยี้ขยี้เข้าไปนะครับ ผลก็ได้อย่างที่เห็นครับ
นี่ได้แล้ว โอ้โห ได้อะไรครับได้ ปลาบู่ยักษ์ ปลาบู นี่ปลาบู่นะฮะไซส์โลหนึ่งได้มั้ง
ในที่สุดวันนี้ผมก็ได้ปลาตัวแรกแล้วนะครับ ก็เป็นปลาบู่นะครับ ไซส์สวยเลยประมาณโลหนึ่งนะฮะ ก็ไซส์จาน แต่ตัวนี้น่าจะไม่ได้ลงจานนะครับ น่าจะไปลงตู้ปลาของอาจารย์มด
นี่ปลาบู่ไซส์ไม่เล็กนะ โอเคได้โอ้โหใหญ่อยู่ นะครับ ปล่อยปะ <laughs> ไม่รู้นะฮะเก็บไว้ก่อนนะครับ เรากลับได้ไหม
กลับได้ไหมไม่รู้แต่แอบไว้ก่อนก็ได้ ไม่ช้ำใช่ไหม
ไอ้สวยด้วยไม่ ไอ้สวยด้วย
เอาซ่อนไว้ก่อน
อย่างที่บอกครับจุดนี้เป็นจุดที่ปลาเยอะมากจริงๆนะครับ หลังจากที่เอาปลาบู่ไปเก็บนะฮะผมก็กลับมาที่เดิมเลย แต่ว่ารอบนี้เราจะตีกลับไปยังฝั่งที่เราเดินมาตอนแรกนะครับ ต้องบอกว่าฟองตรงนี้เยอะมากนะครับ เป็นฟองเหมือนปลาช่อนปลาอะไรกัดกินลูกเหยื่ออยู่ใต้น้ำอ่ะผมก็เดาว่าเป็นทั้งปลากดคังปลาบู่ปลาช่อน แต่น่าจะไม่ใช่ไอ้ขาว แต่ว่าก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าคนอื่นเขาได้ขาวกันหมดละผมยังไม่ได้นะฮะก็ไปลุยกันต่อเลยดีกว่า
ย้อนนะ ย้อนนะครับ หมดย้ำอีกรอบนะฮะ โอ้โหอันนี้น่าจะกดคังนะฮะ ชิบหาย โอ้ออกไม่หยุดเลย ฮะ น่าจะไอ้ขาวนะ ใหญ่อยู่ ในคันก็64ใช่ไหมใช่ Gladiator นะครับ Rate Gladiator Rate Anti Rate Japan Anti Gladiator Anti นะฮะ64รอกก็เป็น steez 24นะฮะปลาว่าย้อนนะ น่าจะกดคังอ่ะพี่ ใช่ กดคัง ปลากดคัง ผมหย่อนสายนะ โอ้ใหญ่นะฮะตัวนี้ มี3 โล 2 โลได้ไหม โอ้โหดูฮะไซส์นี้
ต้องรู้ไหม
สักลูกพี่มา โอ้โห เดี๋ยวเราปลดเบ็ดแล้วปล่อยน้องคืนนะครับเรากดคังออกไม่ได้นะ โอ้โห ไซส์นี้ ก็
เอาเข้าจริงๆนะครับปลากดคังตัวนี้น้ำหนักประมาณ4กิโลได้เลยนะครับเนื่องจากว่าตัวที่ผมได้ตอนเย็นอีกรอบนะไม่มีอยู่ในคลิปนะครับแต่ว่าเราได้ตัวมาละเราเอาไปชั่งดูนะครับก็ได้ประมาณ2กิโลกว่าๆนะแต่ตัวมันเล็กกว่านี้เยอะเลยนะครับซึ่งตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ก็เลยเดาว่าน่าจะประมาณ4กิโลนะครับสนุกเลยทีเดียวนะฮะการตกปลากดคังแล้วก็น่าจะเป็นปลดล็อกปลากดคังตัวแรกของผมตั้งแต่ตกเหยื่อปลอมมานะคือคนอื่นเขาได้กันหมดแล้วล่ะเรายังไม่ได้นะครับอะไรที่คนอื่นเขาปลดล็อกผมมักจะไม่ได้นะฮะ
น้องก็ว่ายเข้า มา โอ้โห ขาวปะ น่าจะกดคังอะ <laughs> ถ้าเนี้ยถ้าแรงขนาดนี้ ใช้โอเคไหมพี่ดีซี ใช้โอเคไหม รอกอะ ฟู่เหรอ มีฟู่ด้วยเหรอ เวลาเขาได้ปลาเขาจะมาช่วยเรานะฮะแต่เวลาเขาได้ปลาอะไรฮะเราจะมายืนดู <laughs> มันล้วงไข่เขานะ
มันจะจับ gripper ผิด
gripper ใหญ่ด้วยโอ้ยตัวเล็กอะโอ้แบบนี้ ตัวเล็กอะแบบนี้ผมบ้านผมไม่ตกนะเนี่ย ก็ไม่เล็กนะได้อยู่อ้วนอ้วน มันด่าพี่
มาเหรอ
เนี่ย ตัวนี้ถ่ายรูปไหม
แรกอยู่ท้ายรถ
เฮ้ยนั่งหล่อๆหน่อยดิพี่ หนึ่งสองสามไปอีกรูปนะฮะหนึ่งสองสาม มันไม่กัดแล้วไอ้ตรงนี้ที่มันแดงๆที่มันขึ้นฟองแบบนี้ ไม่อาปากให้อีก ถุงดำ ถ่ายให้ไหม
เดี๋ยวถ่าย
ถ่ายเองทำไมล่ะ ทำไมให้ได้ โอ้ยแป๊บนึง หนึ่งสองสามพี่อาร์ตยื่นมาข้างหน้าหน่อยยื่นมาอีก หนึ่งสองสาม โอเคครับ
มาเอาปลาใหญ่มาทำไม
ได้สองตัวแล้วกลับไปพักก่อน
คนทำกับข้าวอ่ะแกก็ไม่อยากหั่นเป็นสองท่อนสองท่อนไงมันดูไม่น่า
มันปลาช่อนกัดกี่โมงพี่
เมื่อกี้ผมไปตีบ่อต้นไม้แรกกัด
เราไม่ได้
ได้ตัวนี้
ตัวเล็ก ไม่เอาได้ไหมอ่ะ <laughs> ทีหลังเนี่ย ก็ปลานิลไง <laughs> เกี่ยวหลังไง
หลังจากพักไปสักแป๊บหนึ่งนะฮะก็ออกมาตกอยู่ตรงหน้าที่พักนั่นแหละครับตรงบ้านพักของ คนเฝ้าบ่อนะครับเพราะว่าขี้เกียจเดินนะมันร้อนนะครับมันจะเป็นแพนะผมก็มายืนตกตรงนี้แหละฮะก็คือเหมือนช่วงเช้าเราก็จะตกกันอยู่ตรงนี้นะปลาค่อนข้างเยอะนะครับมันเป็นจุดที่เขาพายเรือออกไปเพื่อที่จะไปให้อาหารนะฮะมันตรงบริเวณนี้ก็จะมีปลานิลเยอะเลยตามสูตรนะครับตรงไหนที่มีปลานิลเยอะนะฮะปลาช่อนก็จะอยู่ข้างใต้นั่นแหละนะครับก็จะรอกินลูกเหยื่อที่มันหลุดออกมาจากฝูงนะครับจำได้ไหมกับคลิปที่ผมเคยพูดไปเมื่อก่อน
เฮ้ยมีฟองมีฟอง มีฟองมีฟอง
หัวเปล่า
มีฟองต้องเป็นช่อนดิมีฟองต้องเป็นช่อนดิ ต้องตัดเหรอครับพี่ เฮ้ยได้อยู่
ครับผม
หอมเชียว ของพี่อาร์ตใหญ่ เชี่ยหลุด ลง
ไปแล้วเหรอ
ไปซะแล้ว
นึกว่าจะพุ่งเหลาลงมา
ผมไม่พุ่งพี่
นึกว่าปล่อยปลา
เบ็ดจะแก่ไม่เสร็จเลยปลาไปแล้วเหรอ
จับปลาไว้แล้วก็โดดพุ่งลงมาเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เบ็ดจะแก่ไม่เสร็จเลย
เอาไม่ไหม
เบ็ดง้าง
เห็นละ
โอ้ยเสียดายจะได้ปลาคาร์ฟตัว4-5 โล
ครับ
ลักษณะนี้ผมควรนับ1แม้ว่าเป็น1แต้มแต่ก็ปล่อยหลุดไปนะฮะก็ผมพลาดเองนะฮะก็คือไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะโอเคยอมรับผิดนะฮะก็ไม่นับละกันนะครับ
ช่อน ไม่ อันนี้อ้วนอันนี้อ้วน
เฮ้ยทำให้หักร้องเหรอ
เต็มปากไงไม่หลุดแน่
เปิดกล้องมาเนี่ยเปิดกล้องมาเนี่ย
มันง้างให้ไว้
เฮ้ย
เปิดปะเปิด
ทำได้ไงวะ
ผมเรียนมาจากพี่อาร์ต
อ๋อเอาโฟมตัวเดียวกัน พี่ป๋อเรายืนโฟมตัวนี้ดิ
เก่งตรงไหนล่ะ
นี่อ้วน ผมว่าต้องเอาขึ้นมาเมื่อกี้เอาลงไป มันเลยลงอันนี้เราเอาขึ้นมา
อ๋อ
ดูได้เรื่องเลย
แต่ถ้าไม่ปล่อยมันอาจจะดูสี่ตัวสวยสวยดู
มันกัดเลย จะเกินอย่างเงี้ย
ดูเลย
แม่มัน
มีเสียง ตัดเสียงเหรอ
ตอนนี้แต่ฝั่งนู้นเยอะ
ครับ
นี่แต่ช่อน ฝั่งนี้มีฝั่งต้น แต่นี่ก็หลายตังค์อยู่
ในคลิปอาจจะดูว่าหลุดปุ๊บได้ตัวใหม่เลยนะแต่จริงๆไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับก็นานพอสมควรนะฮะกว่าจะอีกตัวหนึ่งจะกัดนะครับแต่ตรงเนี้ยเหมือนเจอหลุมนะฮะเพราะว่ากัดบ่อยมากนะครับมันกัดแต่มันไม่โดนบ้างหรือมันมีเกิดฟองเกิดอะไรนะครับแล้วก็ผมใช้หัวจิกเบ็ดตัวเดียวด้วยนะฮะก็เลยพลาดค่อนข้างเยอะนะครับแต่สนุกเลยกัดให้เราตื่นเต้นได้ตลอดนะฮะ
อะไรวะ ไม่อันนี้ไม่รู้อะไร อันนี้ป่ะ อันนี้มันไม่ได้กัด อันนี้แค่ยกคันแล้วมันติด อะไรวะ ปลานิล
อย่างที่บอกนะครับบริเวณนี้ปลานิลเยอะมากนะฮะการยกคันบางทีก็ติดท้องติดหลังมาบ้างนะครับก็เจ้าของบ่อก็บอกว่าเอาปลานิลกลับไปได้นะครับเพราะมันเยอะมากจริงๆนะครับแต่ว่าวันนั้นเราเอากลับรู้สึกจะแค่ตัว2ตัวเท่านั้นนะฮะเนื่องจากว่าเราได้ปลาอื่นเยอะกว่านะครับ
ไม่มันไม่วิ่ง ยังไม่รู้เลยคืออะไร น่าจะเป็นกิ่งไม้ใต้น้ำ
แว่วๆจากเจ้าของบ่อนะครับ คือตอนเนี้ยตอนที่ผมย้ายมาตกตรงเนี้ย เจ้าของบ่อเขาแวะเข้ามาทักทายพอดีนะครับ บ่อเนี้ยมีการปล่อยปลาช่อนไซส์เกือบโลไปนะครับ ซึ่งไม่ได้วิทย์เลย ไม่ได้เอาออกเลยประมาณ 5 ปีนะ แต่มันก็มีปลาที่มันย้ายออกไปนะครับ ก็คือมันเขาเรียกว่ามันย้ายบ่อตอนที่น้ำท่วมนะฮะ จริงๆผมแอบหวังนะว่าในบ่อนี้น่าจะมีไซส์แบบ 2-3 โลนะครับ แต่ยังไม่โชคดีเจอนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปย้ำนะฮะ ไปซ้ำสักหน่อยนะฮะ เพราะบ่อนี้ตกสนุกมากจริงๆ
ถ้าเป็นมงคลผมยอมตั้งแต่ผมรับวันหนึ่งแล้ว เขาจะหาว่าบ้า
ไม่ใช่ช่อนละ อย่างนี้ไม่ใช่ช่อนละ อันนี้น่าจะไอ้ขาว
ผมไม่เก็บแล้วใช่ไหมอยู่ไหนเช็คน้ำหน่อย พอผมตีปุ๊บขาดเลยนะ
มันจะกัดคุณไง แต่มันดันดูผิด น่าจะไอ้ขาวนะ โอ้โหไม่ใช่ไอ้ขาวด้วย ไอ้นิน
นิน เอาใส่ถังไหม
โอ้โหหนักเลย อ้วนตับ ดูอย่างอ้วน มดเขาอยากให้ใส่ถังไว้ไง ผมก็เลยทำตามอาจารย์หมด คอมปะ
ก็จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ผมเดินเข้าเดินออกนะครับไปนั่งพักบ้างสักพักก็ออกมาตกใหม่แล้วก็ไปกลับไปเข้าไปนั่งพักนะครับก็ออกมาตกใหม่อยู่หลายรอบเลยนะฮะเพราะว่าทุกครั้งที่ออกมาก็จะมีปลากินนะแต่ว่าบางตัวอาจจะหลุดบ้างหรืออะไรบ้างเพราะอย่างที่บอกว่าตรงเนี้ย ปลาชุมมากแล้วก็กัดหลุดบ่อยมากกัดติดบ้างไม่ติดบ้างกัดไม่โดนบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
คิดถึงเธอ ปลานิลแน่เลย ไอช่อนเว้ย ช่อนเว้ย โอ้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 
กระโดดกัดแล้วกระโดดเลย
ขอสวิงหน่อย <laughs> จะหลุด เฮ้ยไม่ต้องละแม่งเข้าไปละเข้าไปในปากละ ใหญ่ด้วย
ทนไม่ได้เว้ยทนไม่ได้
ตัวอย่างใหญ่ตัวนี้ น่าจะโล5
อ้าวเบียดพี่ป๋อแล้วเนี่ย แต่ความยาวพี่ป๋อยาวอยู่
เป็นไหมเนี่ยแบบอย่างเงี้ย แบบ ปลาอย่างเงี้ย ได้ไหม
อย่าพริบกับพริบตา
โอ้ยเหม็นข้าวโอ้ยเหม็นข้าว
ชิบหายแล้ว ถ้าใส่หมดเลยมันจะระเบิดแล้วก็ชัง
เรามีกระชังนู่นไงที่ไกลๆอ่ะ
ไม่ใช่แล้วอันเนี้ย
ยัด ไม่มันออกเลยมันออกรัวเลยเอ้ยหลุดละ
ก็มาถึงจุดสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เนื่องจากว่า YouTube แจ้งว่าคอมเมนต์ผมค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับ average หรือเทียบกับค่ากลางนะครับ ยังไงเราทักทายกันได้นะฮะพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ